อาจารย์เนี่ยแซงอ่ะ เดี๋ยวรถมาตานู้น เดี๋ยวกูแซงหรือ <laughs> รถมา <laughs> อาจารย์ว่ากับผมก็มันกลัวแล้วอ่ะ แซงไม่ได้ยิน <laughs> โอ้ย เดินกันร้อนกันผมอ่ะ <laughs> โอ้ย ไปควัน ม้อย ม้อยเลย ไม่อายอะ <laughs> จับเปลี่ยนเกียร์มั่งเว้ย <laughs> โอ้ ตาย เต็มหน้าเลย <laughs> คือเต็มเตะเลย <laughs> คือไม่เปลี่ยนเกียร์เลย เกียร์ 8 ล้อเลย <laughs> สุดยอดจริงอาจารย์ <laughs> คือกับว่าไม่ต้องสับเกียร์ 7 เลยกันก่อนนี้ <laughs> เป็นบอกเราว่าผมไปเรื่อยๆ